นอนก็ตื่นเช้า ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลุยตลาดเช้านะคะ ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ แปดโมงถึงแปดโมงครึ่ง
ครับผมและเสาร์อาทิตย์นะครับแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงครับ
ทาง Workpoint ที วี นะคะ กองทัพ Variety ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับผม พี เอส ไอ ช่องเจ็ดนะครับ ชูหกสิบหกและ เอช ดี ช่องเจ็ดสิบเจ็ดครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วคุณผู้ชมสามารถพูดคุยกับเราได้นะคะ ทาง Facebook slash ตะลุยตลาดเช้านั่นเองนะคะ ว่าอยากให้เราไปเที่ยวตลาดอะไร
ครับผม
แล้วก็อยากให้แขกรับเชิญคนไหนมาในรายการของเราด้วยนะคะ วันนี้เรายังคงเช็คอินกันอยู่ที่ตลาดหทัยมิตรนะคะ เป็นวันที่สองแล้วเพราะเมื่อวานนี้เราก็ไปที่เมื่อวานเราจัดอันดับห้าอันดับ
อาหารจานด่วน
ยอดเอ่อยอดนิยมที่คนไทยชอบกินมากๆพวกเราก็
ถูกต้อง
อย่างนั้นเลย
คือเราโตกันมาได้ด้วยอาหารอย่างนั้นเลยโดยตรง
เอะอะกับกะเพราเลย ตื่นมาก็กะเพราใส่เลย
ถูกต้องอาหารเรียกว่าอาหารจานด่วนที่สุดของประเทศไทยเรียกว่าฟาสต์ฟู้ดเร็วกว่าอาหารฝรั่ง
ต้องขอบคุณพี่ๆแม่ค้าทุกคนเลย เพราะราคายังเท่าเดิม
ถูกต้องครับ น่ารักที่สุด
สามสิบห้า บาทนะคะ บางอาบางอย่างอาจจะ สี่สิบ บาท ก็เข้าใจว่าวัตถุดิบอาจจะแพง วันนี้จะพาพี่มิกไปเช็คในตลาดสดบ้าง
ครับผม
ตลาดสดเคยมาเดินเขาไหม
เฮ้ยผมเดินตลอดชอบชอบเดินตลาดใช่แล้ว
ไปเช็คราคาของในตลาดกัน เพราะว่าที่นี่ตลาดใหญ่มากเลยค่ะ
ครับผม
แล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยของก็ไม่แพงด้วยสะอาดด้วย ไปกันพี่ปะ
อืมไป
ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา
คุณผู้ชมคะสังเกตไหมคะว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขาน่ารักมากเลยพี่เขาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเพราะว่าอะไรรู้ไหมนี่
ยังไงครับ
ข้างนู้นเนี่ยข้างหลังเรานี่นะคะก็คือจะเป็นตลาดผัก
ผัก
กับตลาดผลไม้คืออยู่ด้านนู้นเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของสดพวกอาหารทะเลหมูไก่สด
นี่เลย กุ้งหอยปูปลานี่
จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะเพราะว่าฝั่งนี้ก็จะเปียก
ฝั่งหนึ่ง เปียก
ฝั่งนู้นแห้งฝั่งนี้เปียกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเดินก็จะได้สบาย
อ่า เขาแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งเป็นสัดส่วนดีมาก
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปเช็คอาหารทะเลก่อนเลยนะพี่ดีไหมร้านเนี้ยของเขาเยอะมาก
ดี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 ครับดี
ขอเข้าไปข้างในนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่อว่า
วันธนาค่ะ
คุณพี่วันธนาช่วงนี้ราคาอะไรขึ้นอะไรลงบ้างครับช่วงนี้
ขึ้นทุกวันค่ะขึ้นบนแผง
ขึ้นทุกวัน
ขึ้นบนแผงทุกวันนะก็ไม่น่าถามเลย
อุตส่าห์หาการ์ตูนทำหน้าตกใจอะไรราคาขึ้น
นี่ไง อันเนี้ยเขาซื้อจากเชียงกงได้ดีไง
นะคะ
ได้มุกดี
กุ้งนี่ไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ กุ้งนี่ลงแล้วค่ะ ลงมานิดนึง
ลงแล้ว
มา
และ
สมมติอัน
เหลือ
โดยเฉลี่ยลงประมาณเท่าไหร่อะครับ
อันนี้เหรอคะ
สองร้อยแปดสิบเนี่ยค่ะ
ค่ะ ปกติจะสามร้อย
อ๋อก็ลงมายี่สิบบาท
ลงมายี่สิบค่ะ
ก็โอเคเนาะค่ะ
แล้วปลาหมึกราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ปลาหมึกก็มีหลายไซส์ค่ะ เป็นเนื้อหมักเนื้อหนา ก็จะประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ
ร้อย ร้อยยี่สิบร้อย
ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบก็แล้วแต่อะค่ะ
อ๋อแล้วแต่ขนาด
เฮ้ย
มันจะเป็นเนื้อมันนะคะ
ขออนุญาตดูหน่อยนะปลาปลาหมึก
อันนี้มันเป็นหมึกเจาะอะค่ะพี่หมึกเจาะเขาเรียกว่าอะไรหมึกกระเป๋า
เหมือนพี่เลย
อ้วนเหมือนกันเลยเตี้ย
ใช่นั่นหนูไม่ได้พูดนะพี่พี่เขาพูด
นั่นไง นั่นไง ชัดมาก
เนื้อหนาด้วยล่ำบึก
ใช่ไหมเหมือน
ครับ
ใช่
เลยแพงเนาะ
เมื่อกี้กุ้ง หมึกปลาหอยหอยอยู่ไหน
หอยอยู่ด้านนู้นเลย
หอยอยู่ไหน
ด้านนู้นเลยค่ะ
มองทางนี้นะฮะหอย
อันนี้หอยหวานค่ะ
หอยหวานหอยไม่เหม็นนะครับ
ไม่เป็น
หอยหวานมาก
หอยหวานหอยแครงหอยหวานนี่เท่าไหร่
อันนี้หอยหวานค่ะ
หอยหวาน
คะ
อันนี้หอยหวานร้อยยี่สิบบาทค่ะพี่เบน
เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยยี่สิบ
กิโลละร้อยยี่สิบ
ถือว่าแพงไหมเนี่ยเป็นว่าแพง
ใช่ค่ะ ไม่ไม่แพงค่ะพี่เบน
ไม่แพงหรอเหมือนเรารู้สึกว่ามันตัวใหญ่
ค่ะ
ทำไมเวลาเราไปทานตามร้านอาหารแพงมากนะหอยหอยหวานบางที่
กว่านี้อ่ะ เออแต่ว่าน้ำไซส์ใหญ่ปะ
ก็ไม่นะก็ใช่เท่านี้นะ
ก็ถ้าถ้ากลัวแพงก็ไปทำทานเองสิคะ
นี่ไง
ใช่ไหมฮะ
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงจ่อยเลยจ่อย
เห็นไหม พี่มีแฟนหรือยังจ๊ะ
โอ้โห มีแล้วค่ะ
มีสนใจเอาผมไปเลี้ยงเลี้ยงอีกสักคนไหมครับ
ที่บ้านเยอะแล้วค่ะ
โอ้ยที่บ้านเยอะด้วยนั่นไงนั่นไง
ที่บ้านเยอะแล้วค่ะเชิดเชิดอันนี้หอยลายหอยลายเท่าไหร่
มาไอหอยลายหอยลายเจ็ดสิบหอยแมงหอยแมงภู่ครับ
ค่ะ หอยแมงภู่หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทไม่มีอะไรขึ้นเลยราคา
หกสิบบาท
ไม่มีไม่มี
เหมือนเดิมปกติ
นี่ไปรับของจากไหนคะ
อ่าตลาดทะเลไทยค่ะมหาชัย
ทุกวัน
ทุกวัน
กี่โมงไปกี่โมง
ไปตีสองค่ะ
ไปตีสองขายตีสี่
เอ่อเปิดตลาดก็มีลูกน้องเปิดอยู่
อ๋อไปทุกวัน
คือพี่ก็ไปเที่ยวผับจนถึงตีหนึ่งครึ่งแล้วก็ไปถึง
ทำไมรู้ล่ะ
นั่นไงเพราะเมื่อคืนเจอกันอยู่ทำไมลืม
แล้วตีสองไปซื้อของต่อเลยไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียวแล้วก็มาขาย
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราก็นอนกลางวัน
กัน
ไม่ได้นอนค่ะ
เออ
ไม่ได้นอนด้วย
ขาย
ขายถึงกี่โมงครับ
ก็ประมาณทุ่มหนึ่งเก็บร้าน
ทุ่มหนึ่งแล้วกลับไปนอน
กลับไปนอนก็ประมาณดูละครจบอะ
ดูละครจบสี่ห้าทุ่ม
โอ้โห นอนแค่นั้นน่ะเหรอ
ตีสองตื่น ตายแล้ว
ตายแล้วแต่ถือว่าโอ้แต่ร้านพี่เขาใหญ่มากนะคงต้องใช้เวลาขายนานอยู่เหมือนกันขอบพระคุณมากๆค่ะพี่ขอให้ขายดีๆค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ขยันมาก นี่ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
นอนก็ตื่นเช้าไปเรียนก็ตอนเช้าทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส
โอ้ยครับ
จะมี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ชื่อว่า
ะ
ชื่อน้องค่ะ
คุณน้องนะครับคุณพี่น้องนั่นเองเป็นไงครับช่วงนี้ขายผักราคาขึ้นอะไรที่ขึ้นเยอะสุดครับช่วงนี้
ค่ะ ก็ ขึ้นเหรอพี่มันก็เดิมๆอ่ะพี่
อ๋อส่วนใหญ่จะราคาประมาณเดิมไม่ได้ขึ้นมาก
ถ้าขึ้นก็ขึ้นห้าบาทสามบาทห้าบาท
ห้าบาทอันไหนที่ขึ้นมาล่าล่าสุดเลยครับ
วันนี้นี่คะน้าขึ้น
คะน้าขึ้น
คณะจากเท่าไหร่คะพี่
อืม ราคาอาคาป้าขึ้นด้วยไหมครับนั่นไงก็ยังจะกล้าเล่น
จากจาก
คณะ อายไหม
บางทีมุกมันก็ซื้อจากเชียงกงมาเข้าใจไหมมันต้องเล่นเล่นไปอันไหนตลกก็ค่อยหัวเราะไปอันไหนไม่ตลกก็ผ่าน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 ไป
จาก หนู หนูอายเขาหนูอายเขา
ครับผม คะน้าขึ้นวันนี้คะน้าขึ้นกี่บาทฮะ
จากจากคะน้าเมื่อวานสิบห้าวันนี้ขายยี่สิบ
เมื่อวานสิบห้าวันนี้ยี่สิบแล้วมันจะอยู่ยี่สิบนานไหมอ่ะ
บางร้าน บางร้านก็ยี่ห้าพี่
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
จ้ะ
บางร้านซัดไปยี่สิบห้าแล้วแล้วของเราคือ
อันอันหนูขายแบบซื้อมาแบบเป็นตันไงแบบสองร้อยสามร้อยถุงคือมันได้ถูกไงพี่
อ๋อคือเราก็เลยสามารถกดราคา
อ๋อ
อ่ากด
ได้มากกว่าคนอื่นเขา
ใช่
แล้วอย่างถั่วฝักยาวอะครับช่วงนี้เป็นไงฮะ
ถั่ววันนี้ยี่สิบทำ
วันนี้ยี่สิบเมื่อวาน
บางเมื่อวานก็ยี่สิบบางร้านยี่ห้าเหมือนกัน
เมื่อวาน วันก่อนนั้นนั้น
บางวันยี่ห้า
ก็ยี่สิบ
บาง
บางวัน
นี่
ร้านก็ยี่ห้า
ยี่ห้าผักบุ้งล่ะผักบุ้งจีน
เออ
ผักบุ้งจีนสิบห้าบาทวันนี้
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทช่วงนี้คือลงไอ้สองอย่างนี้ลงเนี่ยเห็นเห็นเลย
เห็นเห็นเพราะว่าหนูซื้อมาเยอะไงพี่เป็นตันสองตันอ่ะ
แล้วถ้าเกิดไม่ได้ซื้อปริมาณเยอะผักอันไหนที่ราคาลงจริงๆครับ
ลงจริงๆเหรอพี่ เนี่ยจะลงอ่าเนี่ยสี่
ต้นหอมผักชีใช่ไหม
อ๋อ
สิบ
ขึ้นช่าย
ผักชีนี่หกสิบ
อ๋อผักชีลง
แล้วต้นหอม
ต้นหอมนี่มันแล้วแต่เกรดอ่ะพี่หนูขายคือว่ามันแล้วแต่เกรดไง
ยี่ห้า อ๋อ แล้วแต่เกรดด้วย
อันนี้หนูขายเป็นมัดหนึ่งก็โลหนึ่งโลละยี่สิบห้าบาท
เบนเคย
ครับ
โลละยี่สิบห้าบาท
มัดหนึ่งน่ะ
ถูกนะ
ถูกมากถ้าขายดีขนาดนี้มีเวลาแบบไปพักผ่อนหย่อนใจเที่ยวครอบครัวครอบครัวอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ไม่มีเวลาไปหรอกพี่
ไม่มีเลย
แล้วมีลูกไหมเนี่ย
ทำมาหากินอย่างเดียว
มีสองคน
อ่าแล้วใครเลี้ยงฮะ
อีกคนนึงเขามีครอบครัวแล้วพี่อยู่กำแพงเพชร
โอ้ลูกโตแล้ว
ลูกโตแล้วนี่พี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
หนูเหรอสามสิบเจ็ด
เออ สามสิบเจ็ดลูกโตแล้ว
สามสิบเจ็ดแล้ว
เธอทำอะไรได้บ้าง เธอทำอะไรได้บ้าง
หาเงินอยู่
เธอเธอเธออายุห่างกับเขาไม่กี่ปีเธอทำอะไรได้บ้างหรือยัง
หาเงินอยู่
อ๋อ อุ้ย ครับผม
ไปดีกว่า
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
มา
อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน
เน่เน่เน่ต้องมาดูหมูคนไทยต้องกินหมูเนาะอยู่คู่กับหมูเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมว่าคนไม่ได้มาดูหมูครับ
ดูน้องเนี่ย
ดูแม่ค้าทั้งสองนี่ น่ารักจริงๆเลยเนี่ยโอ้โห
คนนี้ไหม
ตายละฮะฮะ
คนนี้
อ๋อเหรอเหรอเหรอผมชอบรุ่นผมชอบรุ่นนี้สีนี้ผมชอบสีนี้
ชื่ออะไรถามก่อน
ผมผมเน้นเน้นย้ำสีไว้ก่อนครับ
ชื่อชื่อจ๋าค่ะ
คุณจ๋า
แหม่มค่ะ
คุณแหม่มอันนี้เป็น
เป็นลูกค้าค่ะ
เป็นลูกค้าที่เป็นเจ้าของร้าน
นี่ไงเดี๋ยวนี้
นี่ไง
generation มันเปลี่ยนไปแล้ว
นี่ไงไม่น่าแหละเขาบอกว่าไม่เกินสิบโมงเกลี้ยง
เป็นหลักเป๊ะ
มีคนมาซื้อเป๊ะเอ้ยซื้อเลยเหมาเลยคุณแหม่มปกติมาซื้ออะไรครับ
ก็
ซื้อหมูอะค่ะ
ทุกวัน
ก็ใช่สิก็ร้านมันขายหมูนี่จะให้มาซื้อไก่หรือไง
ค่ะทุกวันค่ะขายหมูต้องซื้อหมูค่ะ
ไม่มันมีอันนั้นนะเห็นป่ะ
โอ๊ย
ครับผมคือปกติมา
ร้านขายหมูถาม
ค่ะไปทำหมูย่างค่ะหมู
คุณแหม่มประกอบอาชีพอะไรครับ
อ๋อหมูย่าง
ย่างค่ะ
ทำหมูย่าง
หมูย่างหมูทอดค่ะ
อ๋อแล้วช่วงนี้เป็นไงครับขายดีไหมครับ
หมูทอด
ขายดีค่ะ
แล้วราคาเราขึ้นบ้างไหมเราซื้อ
ก็ก็ราคาปกติอะค่ะเพราะเราเราเพิ่มไม่ได้
อ๋อ
เพราะเราขายเด็กนักเรียนค่ะเพราะ
เพราะที่นี่ไม่ได้ขึ้น
ขอขายเด็ก
ที่นี่ไม่ได้
อ๋อ
นักเรียน
ขึ้นค่ะ
อ๋อโอเคได้
มีหมูย่างกับหมูทอด
งั้นขอให้ขายดีๆนะครับพี่แหม่มขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณครับ
นี
แห่ม
เรามาคุยกับเจ้าของร้านต่อสวัสดีครับคุณจ๋า
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยสะโพก
สะโพกร้อยยี่สิบห้าค่ะถ้าสันร้อยสามสิบถ้าเป็นเนื้อแดงจะร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ร้อยยี่สิบ
เฮ้ยถูกจริงด้วยอ่ะ
นี่คือราคาลงหรือยังไงฮะหรือราคาเท่าเดิม
ลงลง
ลงใช่ไหม
ลง ค่ะ
ลงเยอะไหมเอ่ยอย่างนี้ลงไปกี่บาทครับเนี่ย
ก็ลงไปสิบบาทแล้วอะค่ะตอนนี้อ่า
สิบบาท
หมูสับ
หมูสับก็ร้อยยี่สิบห้า
ทำไมมีช่วงหนึ่งต้องร้อยสี่สิบเนาะ
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นหมูขึ้น
โอ้
ช่วงนี้หมูมันลง
เพราะอะไรอ่ะช่วงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย
บางทีหน้าเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะขึ้นราคา
อ๋อ
ถ้าช่วงหลังเทศกาลหมูก็จะปรับราคาลง
อ๋อ หมูลงแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ คราวที่แล้วเป็นไปเช็คไก่ก็ลงแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแม่ค้าคะอย่าขึ้นราคาเด็ดขาดเลยนะคะ
นี่
ถึงแม้ว่าแก๊สจะขึ้นก็ตามแต่ว่าวัตถุดิบมันไม่ขึ้นนะห้ามขึ้นนะอ่ะ
ขอบคุณนะครับพี่จ๋าขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
นอนก็ตื่นเช้า ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน
อ่าเมื่อกี้เราไปดูมาแล้วนะครับว่าหมูราคาลงลดลงสวัสดีครับคุณพี่
เป็นหมู สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่อว่า
ซีอาค่ะ
เจอะ
นี่อา
นี่อา
นี่อะอ่า
ถามนี่อาบ้างว่าตอนนี้ราคาเนื้อเป็นยังไง
มันขึ้นนะคะ
ขึ้น
ขึ้นมาอีกแปดบาท
แปดบาท
อืม จาก
แปดบาทจากร้อยแปดสิบตอนนี้ร้อยร้อยแปดสิบแปด
จาก เนื้อแพงเนาะ
จ้ะ
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเนื้อสัตว์อย่างเดียวที่ขึ้นนะเพราะว่าหมูเขาก็ลงไก่เขาก็ลง
ใช่ หมูหมูมันมีขึ้นขึ้นลงลงไง ไก่มีขึ้นขึ้นลงลงแต่เนื้อนี่คือถ้าเกิดขึ้นขึ้นตายตัวเลยไม่มีการลง
ค่ะแต่ ค่ะ โอ้ยมันเพราะอะไรอ่ะ
มันส่งออกอะไรนะมาเลเซียเห็นพี่คนส่งเขาว่านะมาเลเซียแล้วก็อะไรนะยิปอ่าจีนอ่ะ
ค่ะ
ส่งได้
เราก็เลยไม่ค่อยมีกิน
ใช่
มันก็เลยแพง
ใช่ ต่างจังหวัดแพงกว่านี้สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยยี่
โอ้โห
ว้ายปกติแล้วทั้งทั้งที่วางอยู่ทั้งเครื่องในทั้งอะไรด้วยเนี่ยอะไรแพงสุดเลยคะ
ตาม
อะไรแพงสุดเหรอ มันจะมีสันใน
สันในอ๋อส่วนใหญ่สันใน
สันในมันสองร้อยเก้าสิบแต่ถ้าขึ้นห้างมันห้าร้อยกว่า
โอ้โหย
อืม
ห้าถึงหกร้อย
พี่ตายแพงแพง
งั้นก็
แต่อย่าง
กว่ากันเยอะมากนะ
มาซื้อสันในอย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ไง
ถ้าบนห้างมันจะเป็นทีโบ
ทีโบนอ่า
คือมี อันนี้ซีกหนึ่งแล้วก็กระดูกตรงกลางแล้วก็สันในอีกซีก
ค่ะ ค่ะ
อ่า
หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้นี่หนูเห็นพี่เขายืนแล่เนื้ออยู่ก่อนที่เราจะพูดคุยกับพี่เขากันนะคะ
ครับ พี่เอาไปทำอะไรครับที่แร่นั่นนะครับอ่ากลับไปทางนู้นใหม่
เออทำแดดเดียวค่ะทำแดดเดียว
ทำแดดเดียว
อ๋อพี่ไม่ได้เพียงแต่ขายเนื้อสดพี่เอาไปทำแดดเดียวให้ด้วย
ขาย ใช่ค่ะ
เวลาทำนี่คือแค่แร่อย่างนี้แล้วมันต้องไปหมักหรืออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
โหวันละสามสิบโล
หมักหมักหมักค่ะแบบเมื่อวานเนี้ยคือถ้าไม่งั้นก็จะมีตั้งแล้วเมื่อวานเนื้อสดเขาขายดีเวลาเย็นมาเราจะเก็บทำหมดเลยในนี้ถ้า
อ๋อ
อืม
เกิดมันมันไม่มีตอนเย็นเราก็ต้องมากรีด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 เพื่อเอาขึ้นให้ตอนเช้ารอบนึง
ตอนเช้า แล้วจริงๆแล้วแดดเดียวมันทำยังไงครับ
อ๋อ
เป่าพัดลมไปเป่าพัดลมมันจะสะอาดหน่อยค่ะถ้าไปตากข้างนอกฝุ่นมั่งอะไรมั่งละออง
แมงวันอะไรเนาะ
อ๋อคือเอาให้เนื้อแห้งแห้งโดยธรรมชาตินั่นเองว่า
แมงวัน ใช่
เล
งั้น
ใช่
ิศมีขายไหม
ทำไม่ทันเนี่ย
ทำไม่ทันแล้วราคาเท่าไหร่ครับ
แสดงว่าขายดี
สองร้อยเจ็ดสิบ
กิโลละ
กิโลละ
กิโลละสองร้อยเจ็ดสิบก็แสดงว่าจริงๆแล้วอันนี้ก็ต้องเรียกว่าเนื้อพัดลมเดียวไม่ใช่เนื้อแดดเดียว
กิโลละสองร้อยเจ็ดสิบ เอ้ย เนื้อพัดลมเดียว
ก็เช้าใช้พัดลมไม่ได้แตะแดดเลยแม้แต่นิดเดียว
ก็เรียกว่าใช้ของที่มีอยู่ให้มันเกิดประโยชน์มากขึ้นสร้างผลกำไรให้เนื้อที่ตัวเองมีอยู่นั่นเองอดกินเลยอ่ะ
ครับ อืม เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งเขาอาจ
เราพักเลย
โอ้
จะเสร็จพอดี
เสร็จเสร็จเสร็จ
อ่าโอเค
เออฝากตากก่อนนะคะเดี๋ยวเผื่อกลับมาขอบพระคุณมากค่
ได้ ขอบคุณนะครับ
อารมณ์ที่สดใสจะมีได้ทั้งวัน
ะ
เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน
ต่อจากนี้ครับเราจะไปคุยกับเจ้าของร้านเป็ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับไม่ทราบว่าช่วงนี้เป็ดขายดีไหมครับผม
ครับ ชื่ออะไรครับ
ว่าไงนะพ่ออ้าวเฮ้ย อ้าว
เจ้าของจริงๆนะ
เฮ้ย เจ้าของจริงๆนะในอนาคตถูกปะล่ะโอ้
เจ้าของจริงนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> พี่สวัสดีค่ะพี่อะไรคะ
ชื่อก้อยค่ะ
พี่ก้อยกับพี่
เอกครับ
ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นขายในตลาดเนาะ
จ้า
ส่วนใหญ่จะเป็นไก่เป็นหมูเป็นเนื้อเป็นอะไรไปแต่เราขายเป็ดนี้เราขายได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็พอได้
แล้วราคาเป็นยังไงครับอัน
จริงๆเนาะ
เป็ดบดเป็ดบดกิโลละเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
นั้นคือ อันนี้คือ
เครื่องในค่ะเครื่องในเป็ด
เครื่องมีส่วนไหนบ้างครับเนี่ย
มีกึ๋นกับเครื่องในกึ๋นกับตับ
ถึงกระตับ
กึ๋นกับตับ
แล้วก็หัวใจ
อ๋อแล้วอย่างนี้ราคากิโลละเท่าไหร่เอ่ย
อ๋อก็คล้ายๆไก่เนาะ
กิโลละหกสิบห้าจ้ะ
ราคาใกล้ๆกับไก่เนาะ
ครับ
อันนี้คืออะไรอะ
อ่า
อันนี้เป็ดย่าง
คะ
เอ็ม เค
อ๋อ
ซึ่งที่ไหนก็จะไม่มี มีตลาด มีอยู่สองสาขา คือตลาดยิ่งเจริญกับตลาดนี้ค่ะ
และคนปกติเวลามาซื้อเขาซื้อไปทำอะไรต่อครับ
ซื้อไปแกงเผ็ดเป็ดย่าง
อ๋
อ๋อ
กะเพราเป็ด
อรู้เรื่องเป็ด
เข้าใจแล้วขายไงครับเนี่ยกิโลละ
กิโลละแปดสิบบาทจ้ะ
กิโลละแปดสิบก็เรียกว่าไม่แพงเนอะ
ค่ะ
ต่อไป
อืมของโปรดพี่เลย
ของโปรดผมเลย
ปากเป็ด
ปากเป็ด
อ่ะอันไหนปากเป็ด
อันนั้น
อันนั้นเขาเรียกว่าหัวเป็ดค่ะ
เอาเหรออันนี้เรียกว่าหัวเป็ด
และแล้วหัวมีอะไรอันนี้เรียกอะไร
อันนั้นปากบน
นั่นไงเขาเรียกปากบน
เลิศนะ
เออว่ะ
เอาไปด้วยดิวันหลังไปกับเบนนะเป็นเถียงไม่ทัน
เออ จริงๆ แต่ อันนี้เรียกปากบน
ปากบน
ใช่ไหมเอมิกจำไว้
อันนี้อันนี้เรียกว่าปากล่าง
ใช่อันนั้นปากบน
อันนี้เรียกปากบนซึ่งเขาไม่ได้กินกัน
เขาเอาไปย่างกิน
ไปย่าง
ไปย่าง
ย่างถึงจะกินแต่ไม่ทอด
ใช่
แต่ที่เรากินปากเป็ดทอดไม่ใช่ส่วนนี้จะเป็น
เฮ้ย ตกใจ
ไม่ใช่
ส่วนปากล่าง
เดี๋ยวนะจับใหม่
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งปากล่างโอ้ขอโทษครับปากล่างอยู่ไหนครับ
โอ้ย อันนี้
อยู่ธงสีแดงนะคะ
อ๋อนี่ไงปากล่าง
ปากล่างไปทำอะไรอ่ะ
เอางี้ปากบนกิโลละเท่าไหร่ครับปากบน
ปากบนกิโลละสามสิบบาท
ซึ่งเอาไปย่างมันจะมีเนื้อเนื้อในหัวเหลืออยู่
ใช่ค่ะ ใช่
ถูกต้องใช่ไหม
อ๋อที่เรากินกันที่มันมีลิ้นนะ
อ่ามันคือส่วนกรามว่างั้นเถอะคืออันนี้
มันคืออันล่างนี้ อันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้กิโลละสองร้อยสามสิบจ้า
สองร้อยสามสิบอ่าโอเค
อ๋อแต่พี่ไม่มีสีปาก กินเข้าไปเยอะๆจะได้ปากมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณครั
บั
บ
นอนก็ตื่นเช้า ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้า
โอ้โห เยอะมากเยอะมากๆเลยพี่เมื่อกี้เราเจอทั้งหมูเจอทั้งเนื้อเจอทั้งไก่
ครับ อืม ครับชอบกินไก่สดด้วย
ร้าน ชอบมากเลยแต่แถวนี้ไม่มีน้ำนะ
ครับ นั่นไงจะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช
คุยราคากับเขาดีกว่า
่ อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่เอาไมค์ไปเลย
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนาค่ะ
นา
น้องนา
ตอนนี้ไก่ราคาเป็นไงบ้าง
ราคากับลงค่ะ
ลงใช่ไหม
ค่ะ
สมมุติว่าน่องน่องเท่าไหร่คะตอนนี้
อ๋อน่องเจ็ดสิบค่ะ
โลละเจ็ดสิบก่อนหน้านี้เท่าไหร่คะ
ค่ะ เจ็ดสิบห้าค่ะ
อ๋อลงมาตั้งห้าบาท
ห้า ใช่ลงมาเยอะ
ค่ะ
อกอะครับอกอกอก
สะโพกเอออกอกอะ
อกโลละแปดสิบห้าค่ะ
จากสมัยก่อน
จาก
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบอ๋อลงหมดสะโพก
ทุกอย่างห้าบาท
สะโพกเจ็ดสิบเหมือนกันค่ะ
เจ็ดสิบปีกเนี่ยครับปีกขึ้นราคาไหมหรือลง
ปีกลงค่ะลงเหมือนกันค่ะ
ลงอีกปีกสมัยก่อนเท่าไหร่ครับ
ลงทุกอย่างเลยค่ะ
สมัยก่อนเท่าไหร่เนี่ยปีก
ลงอย่างละห้าบาท
แต่ก่อนโลละเก้าสิบค่ะ
นี่ก็เหลือแปดสิบห้า
ค่ะแปดสิบห้าค่ะ
เล
ลงอิย่างละห้าบาทเลยค่ะ
ศ เจ๋งอะไอปีกบนนั้นยังแพงอยู่ไหมอะ
ปีกบนก็ยังเก้าสิบค่ะ
เก้าสิบ
ค่ะ
แพงไหม
ปีกกลางจะแพงค่ะ ปีกกลางร้อยยี่สิบ
ทำไมมันต้องแพงด้วยอ่ะทำไมมันไม่แปดสิบเหมือนชาวบ้านมันอร่อย
มันอร่อย <laughs> ตัวหนึ่งมันมีแค่สองชิ้นนะคะ
งั้นผมก็ถามได้เหมือนกันแล้วทำไมอันนี้ไม่แพงเพราะ
ตอนนี้ก็มีสองอัน
ทั้งตัวก็มีสองชิ้นเหมือนกัน เนื้อเยอะกว่าด้วย
อันนี้อร่อยไงพี่ อันนี้เวลาทอดมัน
ไม่จริงอันนี้อร่อยกว่า อันนั้นเนื้อน้อยอันนี้อร่อยกว่าเยอะ
และ
อ่ะพี่แต่เวลานี้ทอดอร่อยนะคะ
เหรอเหรอเหรอ
ใช่มันกินง่าย
แล้วแต่คนชอบอะค่ะ
มันกินง่ายแล้วมันก็ขายดีมันก็เลยแบบราคาสูง
ใช่แต่คนมักจะชอบอีกเพราะมันกำลังพอดีครับแล้วเหมือนได้กินแบบกินเรื่อยๆแต่จริงๆแล้วเป็นเราเราชอบแบบนี้
ใช่ อ๋อเนื้อเยอะเนื้อเยอะถึงเป็นอย่างนี้ไง
เนื้อเยอะเนื้อเยอะ เนี่ยอืม
กินเยอะก็เป็นอย่างนี้
อ่ะอืม
ที่นี่มีเซียนแร่ไก่ไหมคะ
มีค่ะ
จริงเหรอ
มีใครครับเสียแรกไก่
แม่ค่ะ
อ่าสวัสดีครับคุณแม่ครับผมนี
คุณแม่เป็นเซียนแล่ไก่ แล่ทุกวัน
่ ครับ
ใช่ค่ะทำทุกวัน
ชำนาญมาก นี่ดูท่าซะก่อนดูท่าซะก่อน
นี่เห็นไหม นี่เรามีโชว์เลยเรามีโชว์เลยเออเออ
โอ้ โอ้ ถ้าเป็นเซียนนี้เล่นเกมกับหนูเปล่า เรามาแล่ไก่กัน ทำได้เลยหนูให้เสื้อเหมือนหนูเนี่ยหนึ่งตัว เสื้อตลาดเช้าเลย ไปงั้นเราไปหาพี่ตรงนั้นใกล้ๆกัน
ไป เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาฟังกติกากันก่อนนะครับว่าวันนี้เราจะมา
กติกาไหมกติกา
แล้ววันนี้อยู่ร้านอะไร
ไก่
ร้านขายอะไร
ไก่
ขายกาหรือเปล่า
กะไก่
แน่
กติกาไหม
ไก่ไหม เนี่ย
แกจะเล่นทำไมเนี่ย
ไม่รู้บอกแล้ว วันนี้มีของ
กติกาของเรานะคะก็คือว่าจะให้พี่เขาเนี่ยนะคะแล่ไก่ออกไปส่วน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 ให้ครบทั้งตัวให้เหลือแต่โครงเลย
อ่ะ อ่ะ
ภายในหนึ่งนาทีถ้าทำได้รับเสื้อตลาดเช้าไปเลยหนึ่งตัว
นี่ถ้าพร้อมแล้วพี่เบนซ์
หนึ่ง สองสาม
เริ่มเลยครับ โอ้โอ้ไวมากเอาละครับแวบแวบโอ้ทำเหมือนแบบไม่ได้รีบร้อนอะไรเลย
สองส่วน
นี่ครับเสร็จนี่แวบฉีกปื๊ดตืดตืด
ค่อยๆหั่นเนี่ยพี่เขาไม่โลกนะ
ครับผม
บางคนเวลาเล่นเกมโลกโลกโลกใช่
ผ่านไปแล้วสามสิบวินาท
พี่ผ่านไปสามสิบวิ
ี
ชิลพี่บอกชิล ไม่ตายทำไมพี่เขาทำดูง่ายจังเลย
นี่ไง นี่ไงปึ๊บนี่มีตัดให้ด้วยอ่ะ
โอ้มีดคมมาก
น่องกับสะโพกวับ
โอ้โห
นี่ไงปั๊บนั่นไงนั่นไง
เสร็จ
ปึ๊บเสร็จแล้ว
เสร็จจ้าเสร็จจ้าสวยๆจ้าดูเวลาแล้วอย่าตกใจนะคะ
โครง พาด
ห้าสิบเก้าจุดสองวินาที
นี่คือทำแบบว่า
ทำแบบ
ชิลมาก
ได้อย่างนี้ก็รับไปเลยค่ะ
สุดยอดรับไปเลยครับนี่
ก่อนให้คุณลูกรับไปก่อนโอ้ยเก่งมากเลยเย้
รับให้ก่อนเอ อ ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับถ้าต่อจากคราวนี้ไม่มีเสื้อให้แล้ว
ขอให้ขายดีนะคะ
ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน
สนุกไหมมาเดินตลาด
สนุกมากๆครับเรียกว่ารู้ราคาหลายอย่างเลย
เนาะวันนี้นะทั้งหมูเป็ดไก่อาหารทะเลเนื้อผักโอ้ยทุกสิ่งอย่าง
คือเรียกว่าทุกอย่างนี่ราคาลงนะ
ลงลงไม่มีแทบจะไม่มีอะไรขึ้น
ลงลงโดยเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างลงลงนิดนึง
ใช่ก็จริงๆถ้าเกิดว่าหลายๆคนยังกังวลอยู่ว่าแบบไปซื้อของช่วงนี้จะแพงหรือเปล่าตอนนี้คลายกังวลได้เลยนะคะเพราะว่าสินค้าที่เราเช็คมาทุกวันนี้ทั้งทั้งหมดเลยตั้งแต่เมื่อวานด้วยเมื่อวานเนี่ยอาหารก็ราคาเท่าเดิมอาหารตามสั่ง
ใช่ ถูกต้อง
รวมถึงตรงนี้เนี่ยนะคะ ในตลาดก็ราคาก็ไม่ได้ขึ้นลงทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆแม่ค้าก็อย่าเพิ่งขึ้นราคาตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็จะบอกว่าราคาแก๊สขึ้นขอขึ้นหน่อยละกัน จริงๆแก๊สขึ้นนิดเดียวเองอะแต่หมูเหมอลงตึมเลยอะ
นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
เพราะ <laughs> ฉะนั้นก็เอาเป็นแบบว่าราคาเพื่อนๆเพื่อนกันไปก่อนละกันให้ลูกค้าเขาไม่ลำบากใจด้วย
ใช่
สนุกไหม
สนุกมากๆครับมาอีกเรื่อยๆได้ไหมครับขอมาทั่วอาทิตย์ได้ไหมครับ
พี่มาหัดเดินตลาดไว้นะ เพราะอนาคตพี่ต้องเดิน <laughs> อนาคตเนี่ย
คุณผู้ชมครับนี่คืออนาคตของชีวิตมิกบรมวุฒินะครับ
ใช่ พี่ต้องมาเดินซื้อของนี้
ต้องมาเดินซื้อของโดยที่พี่เบนซ์จะนอนอยู่บ้านครับ
ทำกับข้าวอยู่ที่บ้านกับข้าวทำกับข้าวอยู่ที่บ้าน
ทำกับข้าวอยู่ที่บ้าน
แต่พี่อ่ะเป็นคนมาซื้อของ
ครับ อ๋อก็จะสามารถพบกับมิกกับเบนซ์ได้ทุกอาทิตย์ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่า
เขาจ้างเธอแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจ้างเธอแล้วเหรอ
อะไรนะอะไรอะไร ก็วันไหนเบนซ์ไม่ว่างก็เอามิกไงครับถ้าวันไหนเบนซ์คิวไม่ได้จ้างมิกครับเพราะว่าช่วงนี้ร้อนเงินจะแต่งงานครับ
ง่วงจริง
ตรงๆเลยไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นครับร้อนเงินจะแต่งงานอย่างเดียวเลยครับ
ทุเรศจริงๆ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณบรมวุฒิคะ
ครับครับครับยินดีครับผมครับ
ขอบคุณมากนะคะคราวหน้ามาใหม่นะคะ
ยินดีครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามตะลุยตลาดเช้านะคะ แล้วก็พบกันทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงถึงแปดโมงครึ่งค่ะ
ครับผมแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงเช้าครับ
ทาง Workpoint ที วี ค่ะ กองทัพ Variety ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับส่วน พี เอส ไอ นะครับช่องเจ็ดครับ True ช่องหกสิบหกและ เอช ดี ช่องเจ็ดสิบเจ็ดครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อย่าลืมคุยกับเราทาง Facebook slash ตะลุยตลาดเช้าด้วยนะคะ บอกเราเลยว่าอยากให้เราไปเที่ยวตลาดอะไร
ถูกต้อง
อยากให้พี่มิกนอนอยู่บ้านไม่ต้องมาอีกแล้วหรือเปล่าหรืออยากให้มาอีกก็ได้ก็คุยกับพวกเรามาได้เลยนะคะ
อืม
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ
ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน
วันนี้นะคะไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มีสาวสวยแบบนี้ต้องมีหนุ่มหล่อน้องบอสจักรพันธ์ค่ะ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนี่ปกติเราจะเห็นเป็นแบบนี้เป็นชิ้นๆถูกไหมมันจะนุ่มเลยใช่ไหมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ชายหนูเคยมาชิมด้วยเหรอคะเนี่ย
อ่า
มาถ่าย
คุณเท่งเถิดเทิงเนี่ยค่ะ
เทวดาท่าจะเท่งค่ะ
คุณอย่าให้รู้ว่าเป็นพี่สะใภ้นะเนี่ย แอบอะไรหรือเปล่า ไม่เอานะ ไม่เอานะพอแล้วนะ ไอ้ที่คนที่ลงหน้าหนึ่งหรือเปล่า ขำอะไรเหรอ